กลับมาคุยกันต่อครับท่านผู้ชมครับเราพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่เราชอบแล้วคอนเซปต์ของ
ครับ
Giffarine นี่แต่ไหนแต่ไรมาจะ20 ปีแล้วเขาบอกว่านักธุรกิจเนี่ยอย่างน้อยที่สุดจะทำธุรกิจได้ดีเนี่ย
ฮะ
ต้องใช้เองก่อน
ใช่ครับ
พอใช้แล้วชอบเนี่ยตัวไหนที่เราชอบผลิตภัณฑ์ไหนที่เราชอบเวลาเราเล่าเนี่ยมันจะไม่ยาก Deep Marine Whey เนี่ยคุณเอกชอบเอง
มัน ชอบมากเลยฮะ
และกลายเป็นไปสร้างโอกาสทางธุรกิจ เป็นโอกาสที่เพิ่มยอดธุรกิจให้กับเราได้ยังไงบ้างอยากให้แชร์ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันสักนิดหนึ่ง
จริงๆอ่ะตั้งแต่ตอนมาเข้าคอร์ส Deep Marine Way ครั้งแรกนะอาจารย์
ครับ
ทุกครั้งที่มาเรียน
ครับ
ทุกครั้งที่มามีความรู้ใหม่ใน Deep Marine Way
ครับ
จะไปถ่ายทอดให้นักธุรกิจในสายงานฟังเสมอ
ครับ ครับ
ฮะในทีมงานฟังเสมอ
ครับ
เพราะฉะนั้นเหมือนเรามาเข้าคอร์ส
อ่า
แต่เข้าคอร์สทั้งทีมเลยฮะ
อ่า
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราฟังปั๊บถ่ายทอดต่อฟังปั๊บถ่ายทอดต่อ
ถ่ายทอดเลยฮะ ครับ
ถึงบอกว่ารู้เรื่องดีๆอย่าเก็บไว้คนเดียว
อย่าเก็บฮะถ้าเก็บยอดธุรกิจไม่เกิด
นะแล้ว ถ้าเก็บแล้วยอดธุรกิจไม่เกิดเพราะเราไปถ่ายทอดต่อให้กับทีมงานปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าหลักการตลาด
ฮะ
สินค้ากลุ่มใหม่สามารถ ขายได้หรือทำการตลาดได้กับลูกค้าเก่าใช่ไหม
แน่นอนครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นกับลูกค้าเก่ามีเรื่องใหม่ไปพูด
ใช่ครับ
ครับ
คือ พอเราได้สักอาทิตย์หนึ่งในโครงการ
ครับ
Deep Marine Way นะฮะ
ครับ
น้ำหนักเราเริ่มเปลี่ยนไป
ครับ
ความรู้ในผลิตภัณฑ์เราเริ่มเยอะขึ้น
อืม
เวลาเราไปหาสมาชิกเนี่ยเขาจะทักเราเองเลยฮะอาจารย์
ครับ
ไปทำอะไรมา
อืม
ทำไมหน้าใสขึ้น
ครับ
ทำไมเหมือนดูซูบลงไปนะผอมลงไปนะ
ครับ อืม
ดูดีขึ้นไหมอะไรไปทำอะไรมา
ครับ ครับ
เราก็จะอธิบายเล่าเรื่องราวของ Deep Marine Way
อืม
ที่เราไปสัมผัสมาให้เขาฟัง
ครับ
ฮะ แล้ว เวลาเราเล่าเนี่ย มันจะมีความรู้ตามหลักการแพทย์ด้วย
อืม
เกี่ยวกับร่างกายของเราเองซึ่งเราเข้าใจผิดกันมาตลอด
ครับ ครับ
เรื่องเกี่ยวกับตับอ่อนหลั่งอินซูลินเวลาเราทานแป้งเยอะๆครั้งเดียวเยอะๆน้ำตาลสูงปี๊ดอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม ครับ อินซูลินออกมามาก
ใช่ครับ
ครับ
เรื่องไทรอยด์ฮอร์โมน
อืม
กับโปรตีน
ครับ
เนี่ยฮะ ถ้าเราขาดโปรตีนเกิน 4-8 ชั่วโมงไทรอยด์ฮอร์โมนหยุดทำงาน
ครับ อืม
ไม่กระตุ้นการเผาผลาญ
ครับ
ถึงอดอาหารไปก็ไม่ลดฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นขาดโปรตีนเนี่ยมันทำให้การเผาผลาญแย่
ใช่ครับ
ครับ
ไม่เผาผลาญมันก็เหมือนดับเครื่องยนต์ที่หายไปคือน้ำกับมวลกล้ามเนื้อฮะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น ลดน้ำหนักอย่างนั้นเราเสียสุขภาพฮะอาจารย์
ครับ
แต่ใน Deep Marine Way เราไม่ให้คุณอดฮะ ไม่ให้คุณอดให้คุณทานโปรตีนทุก
อืม
4-8 ชั่วโมง
ครับ
โปรตีนในรูปแบบขนมปังในรูปแบบของ เวโกโก้
ครับ
ในรูปแบบของวานิลา
ครับ
ถามว่าทำไมถึงต้องมีหลากหลาย ความหลากหลายเนี่ยฮะทำให้ผู้บริโภคเลือกบริโภคได้อย่างที่ชอบอะฮะ
แล้วเราก็ไม่เบื่อด้วย
ใช่ครับ
คือคนเรามันจะกินของรสชาติเดิมเนี่ยมันก็กินได้นะ ถ้าชอบแต่ถ้าสมมุติว่าบางทีอยากจะลองไม่อยากเบื่อแล้วมันเราก็เปลี่ยนรสชาติได้
ฮะ มันทานได้ฮะอาจารย์แต่มันทานได้แบบฝืนใจฮะ
ครับ อืมครับ
เหมือนเดิมอย่างเงี้ยรสเดิมอย่างเงี้ย
ครับ
มีแต่ มายองเนสมาให้ทา
ครับ
กินแต่มายองเนสทุกวันมันก็ไม่ไหวแต่ของเรามีทั้งน้ำพริกเผา
อา อา ครับ
มีทั้งแยมเบอร์รี่เงี้ยฮะ
ครับ
คือเราสามารถเปลี่ยนได้หลากหลายในแต่ละมื้อ
ครับ
ใช่ไหมฮะ ขาไก่ก็มีทั้งรสเผ็ด
อา
เราก็ไม่เลี่ยนละ
ครับ
อย่างเงี้ยฮะถ้าใครไม่ชอบเผ็ดอ่ะรสดั้งเดิมรสสูตรปกติก็ได้
ครับ
ฮะ คุกกี้ก็มีรสกระเทียมรสน้ำพริกเผาคือเราสามารถปรับเปลี่ยนของเราได้ตลอด
อืม เลยกลายเป็นว่าการทำธุรกิจ Giffarine โดยใช้ผลิตภัณฑ์ Deep Marine Whey เนี่ยช่วยให้เปิดใจคนง่ายขึ้นหรือเปล่า
ง่ายมากฮะอาจารย์
ครับ
เหมือน
สมัยก่อนคนเคยมีไหม คนเนี้ยชวนตั้งนานแล้ว ไม่สนใจสักทีฝากให้อยากจะให้ซื้ออะไรไม่ซื้อสักทีพอไปเล่าเรื่อง Deep Marine Whey กลายเป็นสนใจมีไหมครับแบบนี้
มีน่าสนใจกว่านั้นนี่ฮะอาจารย์
ยังไงฮะ
คือมีสมาชิกอยู่ท่านหนึ่งเขาเป็นพี่น้องมุสลิม
ครับ อืม
เขาค่อนข้างอ้วน
อืม
เขารู้ว่าเอกมาเข้าโครงการ Deep Marine Whey เป็นผู้บริโภคเนี่ยฮะผู้บริโภคชั้นดีคนหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เคยโทรคุยกัน
อืม
ว่าเนี่ยกินอย่างนี้นะอย่างนี้นะ แค่ทางโทรศัพท์นะอาจารย์
ครับ
เขาถามว่า เมื่อไหร่จะมาจัดให้พี่ล่ะ
อืม
พี่อยากลดน้ำหนักพี่อยากมีสุขภาพดีเพราะเมื่อก่อนเคยไปจัดอาหารเสริมให้เขาเกี่ยวกับน้ำทับทิมโคลีนบีอย่างเงี้ยฮะเพราะเขาไปหาหมอมาเป็นไขมันเกาะตับฮะอาจารย์
ครับ ครับ อืม
เอกเลยบอกว่า อาหารเสริมพวกนี้ จริงๆเรียกว่าอาหารเสริมไม่ได้ต้องเรียกว่าอาหารหลัก
อาหาร
ฮะอาหารเลย
เพราะว่าทั้งหมดที่เราเล่ามาเนี่ย Deep Marine Whey นี่เป็นอาหารไม่ใช่อาหารเสริมเพียงแต่เขาเลือกวัตถุดิบที่ดี
เป็นอาหารฮะ ไม่ใช่อาหารเสริม ใช่ครับ
นะไม่เหมือนในท้องตลาดคือโปรตีนชั้นดีไขมันชั้นดีคาร์โบไฮเดรตชั้นดีเอามาผลิต
ใช่ฮะ
เป็นอาหารในรูปแบบต่างๆใช่ไหม
ฮะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนลักษณะการทานจากรูปแบบอาหารทั่วไป
ครับ
มาเป็นอาหารใน Deep Marine Whey
อืม
แล้วคุณไม่เป็นเบาหวานเอาไหม
ครับ
ตับคุณดีขึ้นไตคุณดีขึ้น
อืม ครับ
คุณแก่ช้าลงอายุยืนขึ้น
ครับ
ดีไหมฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะ แต่จะทำยังไงอะ ให้เขาได้รู้ว่าการทาน
ครับ
Deep Marine Whey เนี่ยสามารถทำให้เขามีความสุขได้
ครับ
เอกจะไปจัดเลี้ยงจัดชิมเลยฮะ
อืม
คนเดียวเอกก็จัด
ครับ
ฮะ เราก็เตรียมไปเอาขนมปังไปบางทีก็ไปนั่งทำบ้านสมาชิกบ้าง
ครับ
ฝั่งหนึ่งทาเป็นน้ำพริกเผาทาเป็น แยมสตรอเบอรี่เป็นเบอร์รี่รวมอะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ชงซุปให้เขาทาน
ครับ
ฮะ เขาจะรู้เลยว่ารสชาติไหนเขาชอบไม่ชอบ
อืม
ฮะเราสามารถจัดมื้อหลักมื้อรองให้เขาได้
ครับ
บางคนก็ไม่ชอบขาไก่รสเผ็ด
ครับ
แต่เขาชอบรสดั้งเดิม
ครับ
อย่างเงี้ยฮะ
นั่นก็คือเป็นเรื่องที่ความหลากหลายของสินค้าทำให้เราสามารถผูกสัมพันธ์กับ downline เดิมๆสร้างสายสัมพันธ์กับผู้มุ่งหวังใหม่ๆมีเรื่องไปคุยได้ง่ายๆการเปิดใจจึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ยากเลย
พูดถึงกระแสตอบรับ
ฮะ
ทั้ง downline เก่าและผู้มุ่งหวังใหม่กับผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เป็นยังไงบ้าง
เยอะครับ
ครับ
เยอะมาก ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในคอร์สตอนที่ ยังไม่
ไม่มีจำหน่าย
มีจำหน่ายฮะ
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งก็ ไปหาสมาชิกเนี่ยฮะ ของน้องเขาแล้วก็ คือเราก็ปกติเราก็หยิบขาไก่มาทาน
ครับ
ฮะเขาถามเราเลยว่าทานอะไร
อืม
ฮะ ก็เลยแนะนำว่าตอนนี้อยู่ในโครงการที่ Marine Way นะ เนี่ยโครงการนี้จัดขึ้นมาเพื่อให้ความรู้ทางหลักโภชนาการที่ถูกต้อง
ครับ อืม
ให้โปรตีนที่ดี
ครับ
คาร์โบไฮเดรตที่ดีไขมันที่ดี
ครับ
ฮะ เขาบอกว่าพี่เคยกินนะ
อืม
เคยกินของยี่ห้อต่างประเทศเนี่ยเป็นอาหารอย่างเงี้ยแต่มันไม่อร่อยเอาซะเลย
ครับ ครับ อืม
ฮะ ก็เลย ไหนๆเราก็ชิมอยู่แล้วเรากำลังทานอยู่แล้วก็เลยให้เขาชิม
ครับ อืม อืม
คือสีหน้าเขาอะฮะอาจารย์
ครับ
เปลี่ยนไปเลย
เขารู้ได้ถึงรสชาติ
ไม่ ใช่ฮะมันไม่เหมือนกับที่เขาเคยทาน
ครับ ครับ
มันไม่มีรสชาติไม่มีอะไรมันเป็นการทานแบบการฝืนใจ
อืม
กับการทานแบบ
มีความสุขอืม
อร่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับคุณเอกมีคำแนะนำอะไรท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ไหมครับว่าเทคนิคที่จะทำให้เขาสร้างธุรกิจให้ได้รับการตอบรับที่ดีจากผลิตภัณฑ์ Deep Marine Whey เขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างหรือมีเทคนิคอะไรบ้าง
ฮะ เทคนิคง่ายมากเลยฮะ สัมผัสก่อนฮะ
อืม
ไม่ต้องบอกว่าเราไม่อ้วนนะ
ครับ
ไม่ต้องทานก็ได้
ครับ
แต่จริงๆ Deep Marine Whey ได้มากกว่าการลดน้ำหนักฮะ มันคือสุขภาพที่ดี
ครับ
ฮะ เพราะฉะนั้นเราสามารถทาน Deep Marine Whey เนี่ย เพื่อเสริมเรื่องสุขภาพไม่ให้เราเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเข้าใจ concept ก่อนว่าอย่ามุ่งประเด็นเรื่องลดน้ำหนักอย่างเดียวเทคนิคการสร้างธุรกิจก็คือให้คิดว่านี่คืออาหารที่เหมาะสำหรับทุกคน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่อ้วนก็กินได้
กินได้ฮะดีด้วย
ก็ได้สุขภาพ คนสูงอายุก็กินได้
ยิ่งเหมาะเลยฮะ
เด็กก็กินได้
ครับ
ผู้ป่วยก็กินได้
ยิ่งจะมีพลังมีแรงขึ้นมา
เพราะฉะนั้นนี่คือเข้า concept ก่อนว่าจะทำธุรกิจให้ได้ดีให้นึกก่อนว่าอย่าเจาะเฉพาะคนอยากผอม
ใช่ครับ
อย่าเจาะให้มันเป็นอาหารลดน้ำหนักแต่ให้คิดเลยว่านี่เป็นอาหารแต่ถ้าเกิดคนอยากจะลดน้ำหนักก็ต้องทานตามโปรแกรม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่ลดก็ทานเอาอร่อย
ถ้า เอาอร่อย ถ้าอยากลดน้ำหนักเราก็คุมเรื่องแคลอรี่กับวิธีการทานนิดนึง
ครับ ครับ
ฮะแต่ถ้า ถ้าเราทานเพื่อสุขภาพอะคือเราไม่ใช่คนอ้วนอะ
ครับ อืม
แต่เชื่อเถอะฮะถึงทาน Deep Marine Whey ถึงคนผอมอยู่แล้วอะกลัวที่เขากลัวอ้วนนะฮะ
ครับ ครับ
ทานไป น้ำหนักเขาก็ไม่ขึ้นฮะ
ครับ
ขนาด อันนี้แอบกระซิบนะฮะมีบางครั้งออกนอกคอร์สไปบ้างมื้อนึงอย่างเงี้ย
อืม อืม
น้ำหนักไม่กระดิกสักขีดเลยฮะ
ครับ
ไม่ขึ้นมาเลย
เพราะระบบการทำงานของเราดีแล้ว
ฮะ
แล้วเราก็ต้องหมั่นชั่งน้ำหนักเอาไว้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวซึ่งเป็นความสุขในการที่คุณเอกได้ใช้ประสบการณ์ของตัวเองรับประทานผลิตภัณฑ์นี้และการเปลี่ยนแปลงของคุณเอกก็สามารถสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวในครั้งต่อไปรายการของเราจะมีอะไรมานำเสนอต้องติดตามกันนะครับแต่วันนี้เวลาหมดแล้วครับผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ